ดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องตาหนวดยายหน็อกแชนแนลเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายสิพามาเบิ่งถุงนี่ เฮามายามปลานี่ นี่ทางนานี่ ทางนาเบิดเรื่องนี่ล่ะจ้ะ เฮามาเฮ็ดดาง เวลาปลาน้ำมันล้น ปลาเพิ่นก็สิกระโดดลงนี่นะจ้ะนี่ โดดลงไปถุงนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เห็นบ่ ถุงที่เฮาดักปลาเข้าไว้นี่ ยายว่าสิมายามเอาปลา มันก็เขิน มันเซาโดดเลยจ้ะนี่ เห็นบ่ นี่ มื้อเช้าเฮาก็ได้แน่อยู่จ้ะ พอได้ป่นอยู่ อันนี้เขาเอิ้น อันนี้เอิ้นแยง แยงทดเอาปลาทางนานั่น ทดทางนาจากนี้มานี่ สิเอาปลาบ่อนี่มาลงนี่เบิดนะ ยามปลามันลงน้ำมาหลายๆ นี่ อันนี้น้ำมันสิเซาเอานะจ้ะ น้ำเซาเอาแล้ว เพราะว่าข้าวมันสิตรงแล้ว สิถอก ถอก ถอกเบิดแล้ว ยังแต่สิตึง สิพอเกี่ยวนะจ้ะ อันนี้ห้วย สิระบายลงในฮูห้วยนะจ้ะนี่ น้ำทางไฮ่ทางนาเพิ่นสิปล่อยเด้งลงไปนี่ ไปฮูห้วยฮูฮ่องลงไป น้ำอ่วงน้ำมูลคือเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ซ้ำจ้า มื้อนี้บ่ได้ เฮาบ่หมานซ้ำเนาะมื้อนี้เนาะ บ่หมานจ้อย อู้ หญ้าก็หลาย บ่หมานแล้วค่ะ บ่หมาน ยายบ่ได้ปลา ยายได้เทางามคักจ้ะ สิเอาไปลาบแลง ลาบแลง งาม เป็นเหง้าเลยจ้ะ เป็นหัวเลย สะอาดอยู่ค่ะ สะอาด น้ำล้น น้ำระบายอยู่เนาะค่ะเนาะ งามคัก เลิกนี้ได้จ้ะนี่ อู้ จ้ะ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ มันเป็นทรายมาแนวนี้เขียว ตัวนั้นมันแก่แน่ล่ะจ้ะ เทานี่มันสิขึ้นข้างแรมหรือขึ้นข้างแรมก็บ่ฮู้ งามงาม โอ้ ย่านปิงเว้ย โอ้ ย่าน แม่ย่านปิงว่ะ งามคัก สุดยอด สุดยอด ตามดู เดี๋ยวยายสิให้เบิ่ง เอาเด้อ ถ้าเทาได้ ถ้าเทากินแซ่บ มันสิเป็นปั่นจืดแนวนี้จ้ะ นี่ก็สะอาด เอาเฮ็ดแจ่วกินก็ได้ ใส่ป่นก็ได้เนาะจ้ะเนาะ มันยายกินได้อยู่ เป็นผัดปาดแซ่บแซ่บจ้ะ ลาบเลี้ยงมื้อแลงลาบ บู๊ เป็นเหง้า เป็นเหง้าเลย งามคัก ไปปันพี่น้องเฮาลาบ พอบ่ตา พี่มาเบิ่ง พอแล้ว ตามาเบิ่งสิก่อน เอามือสิก่อน พอเนาะจ้ะเนาะ งามคัก เฮาพ้อคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ยายกะบ่มีหยังมาฝากมาต้อน มีแต่เทางามๆ นี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ยายกะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ